สวัสดีพี่น้องครับก็อยู่กับเบ้าเก่านะครับวันนี้ก็ตื่นมาครับหิวข้าวนะครับก็เลย อยากกินตำกุ้งนะครับตำกุ้งสดวันนี้นะครับก็ ของก็หาเอาอยู่นี่แหละครับอยู่ ในสวนเท่าไหร่นะครับกับ ตำบักหุ่งใส่บักหุ่งเนาะนี่ครับ ใส่บักหุ่งใส่ผักเกษตรใส่พริกนี่ก็ปลูกเอามีแต่ปลูกเอาแล้วครับ ใส่กุ้งอันนี้ก็มีเผาน้ำ นี่ก็ตำกุ้งนะครับ กุ้งเก๋าอยู่นี่นะครับอยู่สานี่นะครับเลี้ยงไว้อยู่ข้างหลังเนาะ บ่ได้ ไปซื้อมามื้อนี้ ใส่ก็ตำเอาแบบตำบ้านๆนะครับตำเอาไปตำบ้านๆเท่านี้นะครับ ครับกินน้ำไส้โอนะครับบ่ได้หิวข้าวกะเอาข้าวเหนียวขึ้นมากินน้ำนะหาก็ข้าวมากินน้ำครับ มากินน้ำกัน ครับเหนียวไส้โอเนี่ย เนื้อหวานครับกุ้งสด เนื้อหวานดีอยู่ กุ้งครับ ตอนแรกครับไส้โอกับ ก็ลองเลี้ยงเบิ่งก็รอดอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกุ้งครับ เอาอยู่พร้อม ปั่นข้าวเหนียวครับยังไงมึงนะตุยมึงไงบ่ากันนะ เด้อพี่น้องเนี่ย บ่ยังเลยครับบ้าโอม่วนอย่างเดียว เอาอีกเบื้องนะครับ โอ้ นี่ครับกับข้าวเหนียว ในการนี้ดิพี่น้อง เขาท่าว่าเป็นเรือว่าผมว่า โอ้อีกไหมเอา อ่ะพี่น้องพ้นไหนบ้างกินเขาครับ หาผ้าเขามากินบะมันก็เบาเลยครับ ลองเบิ่งกุ้งเผากัน เป็นไงครับกุ้งเผานะไม่แกะ เปลือกกับไม่ได้แกะด้วยครับ โอ้ ปวดทางล่างกับเสียงปลาบุมบัมบุมบัมอยู่ อากาศก็ดีครับ ลมเย็นๆ ลองเบิ่ง ครับ นี่ครับกับเบ้า ตุยอย่างเดียว มุมอย่างเดียวครับเขาเห็นคำมุมอย่างเดียวว่าโอ้ เอาคำนี้ เอาครับ กุ้งกับกุ้งสดแล้วครับ เบ้าขึ้นมาเช้า คืออยากกันดิ คืออยากตำกุ้งสดนั่นแหละ ไปลงไปว่าในบ่อนี่แหละครับ เบรกแหมือเช้านี่เบรกแหลงไปเลยถือเอาเลยครับ งานกุ้ง กุ้งทะเลไอ้มันกุ้งทะเลเป็นกุ้งอันกำกำ มันตัวหน่อยอยู่ มันบ่ตัวใหญ่เดียว โอ้ ครับครับ <coughs> มันเหนียวคุยเหมือนกันนะ ผู้ใดอัน อยากให้โอเฮ็ดคลิปเอียงกับคอมเมนต์ทางล่างเลยครับคันใช้โอกาสเฮ็ดให้นะครับคันเฮ็ดได้นะ คันใช้โอเฮ็ดได้ใช้โอกาสเฮ็ดให้เนาะ คอมเมนต์นะครับมาพูดมาเว้ากันก็ได้นะครับเนาะพูดคุยกัน ผู้ใดอยากให้เฮ็ดหยังกับคอมเมนต์ทางล่างนะครับคอมเมนต์ทางล่างเลย มะฮุ่งกับปลูกไว้นี่นะครับ มะฮุ่งกับสดกรอบ โอ้ เผ็ดเอาเรื่องอยู่ครับเผ็ดเอาเรื่องอยู่บอกปีกอะไร หน่วย โอ้ แต่มันภาษาไทยเขาเอิ้นอย่างเล่น บ้านผมเอิ้นกัน ผักเกษตรกฐิน นี่ก็อยู่นี่นะครับขางที่หัวขางหัว เนี่ยครับ ชีวิตบ้านเฮา ยังสิล่ะ มันก็บ่ใครได้ซื้อปานใดครับ เฮาปลูกเองเลี้ยงเอง ประหยัดไปได้หลายอยู่ครับ เอาแดดก็เริ่มแย่งแล้วดิบาด แดดเริ่มส่องแล้วพี่น้อง กุ้ง มันก็บ่ได้ตัวนี้เท่ามันใหญ่ย้อน <laughs> นี่มันตัวใหญ่ย้อนกล่อง เอาคำนี้ นะเอาให้บักพริกน้ำไปพริกน้ำเนาะ เอา ปวมเลยคำนี้ รสอูมามิเลยครับโกญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นก็มาครับอูมามิ แม่นบ่บุแม่นภาษาญี่ปุ่นบ่บุ <laughs> เบาก็เบาไปตอนนั้นล่ะ บักพริก โอ้แซ่บ เรื่องแซ่บเรื่องเผ็ดพี่น้อง แดดเดี๋ยวนี้ครับมันก็แดดอยู่แต่ว่าก็ลมอยู่กับมีลมอยู่ บัดว่าในไทยบ่แดดเด้บัดพ่อได้บ่แดดบาดนะ ฟังแล้ว หัวกุ้ง มึงนะ โอ้พี่โอเบานี่ แขวบ่ดีครับ สิไป บ่แกะเปลือกคือเขาเจ้ายำเลือดยำเลยนั่นเบ้าบ่ได้ดอกแขวเบ้าบ่ดี เบ้าต้องแกะก่อน แต่เนี่ยแข็งๆเบ้าก็บ่ใครนั่นมันแขวเบ้าบ่ดี เนี่ยแข็งๆเบ้าก็บ่ใครกินปานใด เอาคำปมๆ โอ้เรื่องแสบเรื่องเผ็ดพี่น้อง เอานี่พริก ใส่เข้าไป คำเนี่ยดอกนี้เพื่อเจียวนะ ครับ เอากุ้งเล็กตัวหนึ่งกันตัวไทยแล้ว แดกหัวมันนะ ว่าไม่อันแดกหัวกุ้งครับ อ๋อข้าวเหนียว จำปลาแดงเลย โอ้ ฝูงบินต่ำ หนีมาไกลปานใดก็ยังนำมาอยู่หนีมาในบ้านก็ยังนำมาทงหน้าอยู่ฝูงบินต่ำก็ได้ เอาดอกนี้เบิดโตเลย เอาเนี่ย เอาคำสุดท้ายแล้วครับ เบิดโตเลยดอกนี้บ่าวโอกินเบิดโตเลย กุยมึงเนาะพี่น้องเนาะ กุย กุย คำสุดท้ายนะ นี่ครับ ลองกัน ดันอย่างเดียว ม้วนอย่างเดียวว่าโอ้ ม้วนอย่างเดียวเลย ม้วนเข้าไปอย่างเดียว ดัน ดันอย่างเดียว อันพี่น้องผู้ใดก็ขอเบิ่งก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม ฝากกันแชร์ ฝากชมนะครับ ฝากติดตามเพื่อที่รับเบิ่งคลิปใหม่ๆเนาะ ว่าบ่าวโอสิเอาหยังลงเนาะ คลิปหยังลงเนาะครับเนาะ ฝากให้ด้วยครับเด้อ